อย่าคือคนอื่นเขาเรียกบัตรพลังงานผมเรียกบัตรมหัศจรรย์ไปแล้ว
ค่ะ
อะไรมันจะครอบจักรวาลขนาดนั้นนะฮะโอ้รักษาโรคภัยไข้เจ็บเอาไปส่งพลังงานให้น้ำเอามาดื่มได้อีก
อ่า ประหยัดไฟประหยัดน้ำมันก็ยังได้นะคะสรรพคุณนี่ครอบจักรวาลค่ะอ่า
โอ้ ฮะแต่ปรากฏพอไปถามพอเป็นเรื่องเป็นราวก็ไปถามเขาบอกก็ไม่ใช่บัตรเขาเหมือนกันนะเป็นบัตรของธุรกิจอื่นฮะเขาเลิกกิจการไปก็ทิ้งไว้ให้ก็เลยพอเราขายอะไรก็เลยแจกบัตรแถมบัตรเข้าไปให้ด้วยเลยเท่านั้นเองอ๋อ
คนที่มาชี้แจงเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะไม่ได้เป็นเจ้าของไอ้บัตรพลังงานอะไรที่ว่านี้แต่ว่าออพอเจ้าของก็ทิ้งบัตรอันนี้ไว้ให้เขาทดสอบแล้วนี่มันใช้ได้ไงเขาก็เลยเอาไปแจกให้คนที่ซื้อสินค้าของเขานี่แหละทีนี้เขาบอกว่าเขายินดีนะที่ตำรวจจะเชิญไปชี้แจงให้ปากคำอะไรก็แล้วแต่แต่เขาย้ำนะว่าเขาไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคเขาบอกอย่างนี้อ่า
ฮะ เออ ฮะ โอ้โหฮะแต่บางบัตรนี่มีชื่อบริษัทของเขาเองด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันก่อนกันแล้วกันครับเขาเรียกกันบัตรพลังงานนะฮะก็อวดอ้างสรรพคุณบางท่านถามมันจะเกินจริงไปหรือเปล่าอะไรจะบัตรใบเดียวทำได้ขนาดนี้รักษาโรคก็ได้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงก็ได้ประหยัดไฟฟ้าก็ดีคือชาวบ้านที่ขอนแก่นเนี่ยครับเขาบอกโอ้ยซื้อไปรักษาโรคปวดเมื่อยซึ่งเพราะถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยนะฮะถ้าตรวจสอบได้เข้าข่ายหลอกลวงเลยนะเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจค้นไปเก็บหลักฐานครับในบริษัท Experts Pro Network จำกัดซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดเจ้าของฮะคุณธนัทสุรินทร์ก็เปิดบริษัทแถลงชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็บอกขอความเป็นธรรมหน่อยเขาประกอบกิจการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะต้องมาได้รับความเสียหายจากข่าวคราวที่เกิดขึ้นเรื่องบัตรพลังงานถูกมองว่าขายบัตรพลังงานวิเศษรักษาทุกโรครักษาครอบจักรวาลก็บอกจริงไม่ใช่ไม่เกี่ยวเขาเขาขายอาหารเขาขายอาหารเสริมเท่านั้นเอง
อ่านี่แข่งกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะ
โอ้โหฮะ
อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทรักษาได้ทุกโรคนะคะคุณธนัทก็ก็ชี้แจงนะคะว่าบัตรพลังงานเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นบัตรบริษัทของเขานะคะแต่ว่าเป็นของบริษัทอื่นน่ะที่มาเปิดกิจการที่ประเทศไทยทีนี้พอมาทำธุรกิจในไทยอ้าวขาดทุนก็เลยทิ้งบัตรนี้ไว้ให้ทีนี้เขาก็เลยลองเอาบัตรเนี้ยมาใช้เอ๊ะมาเสียบที่เอวดูเอ๊ะมันหายปวดนี่เอ๊ะก็เลยลองแจกให้กับคนอื่นไปใช้ดูบ้างนะคะคือแจกให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้าที่เป็นอาหารเสริมของบริษัทเขานี่แหละอ่ะซื้ออันนี้ก็แถมบัตรไปให้ด้วยนะคะทีนี้ส่วนที่บางบัตรมันมีชื่อของบริษัทเขาติดอยู่ด้วยเขาเขาอธิบายแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่ามีการทำขึ้นมาเป็นต้นแบบเสนอให้กับบริษัทตนเท่านั้นเอ๊ะยังไงยังไม่เข้าใจอยู่ดีเดี๋ยวลองฟังคุณธนัทเขาชี้แจงเรื่องนี้กันแล้วกันค่ะ
ซึ่ง บัตรตัวนี้นะครับเป็นของ นะครับไม่ใช่บริษัทผมนะครับเป็นของบริษัท แอล วี จี เนียซึ่งนะครับ แอล วี จี เนียเขามาเปิดในเมืองไทยนะครับแล้วก็ นะครับ ทำการธุรกิจกับอื่นแล้วก็ทิ้งบัตรเอาไว้นะครับผมเห็นว่าเวลาทิ้งไว้นานนะครับก็เลยเอาไปแจก นะครับก็ที่ชาวบ้านเขาไปใช้นะครับยังไง นั้นนะครับผมผมบอกเลยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับทางบริษัทเอ็กซ์โปเลย นะครับเพราะผมไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ กับการแจกในครั้งนี้นะครับเพียงแต่ว่าเจตนาต้องการให้นะครับ ให้ นะครับที่มันตั้งไว้มันมันแจกไปซะนะครับมันไม่ต้องมาเกะกะแล้วเผื่อเห็นประโยชน์ว่า ผมเคย เอาที่เขาทิ้งไว้ลองเอามาเหน็บดูแล้วมันบรรเทาปวดได้ปวดเอวปวดเอวบรรเทาปวดเอวได้ก็เลยนะครับมัน น่าจะมีประโยชน์ก็แจกแจกไปนะครับกับคนที่ซื้ออาหารเสริม เท่านั้นครับ
คุณธนัทเขาบอกเขาแจกฟรีใช่ไหมคุณอ๋องแต่ชาวบ้านเขาบอกเขาซื้อมาเนาะก็บอกซื้อมาบัตรพันหนึ่งถึงพันห้านะราคาบัตรหนึ่งอ่ะ
ฮะ เออเขาบอก ซื้อ ซื้ออาหารเสริมแล้วก็เลยแถมไปอ่า
ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะทีนี้คุณธนัทเขายังคงยืนยันนะคะว่าบริษัทเขาเนี่ยประกอบกิจการอาหารเสริมเพียงแค่อย่างเดียวค่ะเปิดมาแค่สี่เดือนแต่ว่าจริงๆจดทะเบียนเอาไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยก็กำลังรอหมายเรียกจากทางตำรวจนี่แหละยินดีที่จะเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนจะฟ้องร้องหรือไม่เรื่องนี้ยังไม่ได้คิดนะคะแต่ว่าที่วันนี้ออกมาชี้แจงเพราะต้องการจะขอความเป็นธรรมหน่อยเนื่องจากว่าบริษัทของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายไปแล้วตอนนี้ถูกมองไปว่าเอ๊ะเป็นบริษัทลวงโลกหรือเปล่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมนะคะเขายืนยันบอกว่าเขาทำกิจการถูกต้องจำหน่ายสินค้าที่เป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพไม่เกี่ยวข้องกับบัตรพลังงานนี่เลยเขาย้ำแบบนี้นะคะ
อ่า โอ้นี่เนี่ยฮะเมื่อสักครู่ภาพนะฮะเอาบัตรแปะเหน็บหลังไว้ฮะเนี่ยฮะแก้ปวดเอวนะฮะสองแผ่นด้วยกันคือบริษัทลวงโลกหรือเปล่าไม่รู้แต่อันนี้ไม่ลวงโลกแน่นอนฮะใครมีบัตรเก็บให้ห่างตัวเอาไว้หน่อยก็แล้วกัน รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ออสเป็นอาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับอาจารย์ออสโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับบอกว่าไปตัดผ่าพิสูจน์บัตรพลังงานแล้วใช้กล้องมือถือซูมเข้าไปดูฮะเห็นเป็นผงสีขาวๆอัดอยู่ระหว่างแผ่นพลาสติกด้านหน้ากับด้านหลังซึ่งก็เป็นผงของสารเคมีอ่ะก็เอาสารเคมีไปตรวจสอบต่อสิไปตรวจสอบครับของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติปรากฏว่าไอตัวผงผงขาวๆเนี่ยมีส่วนประกอบของสารกัมมันตรังสีกับโลหะหนักจำนวนหนึ่งพอเอาไปจุ่มน้ำเอาไปต้มน้ำร้อนเนี่ยผงเหล่านี้ก็จะหลุดร่อนลงไปในน้ำได้ซึ่งสารกัมมันตรังสีก็สามารถปนเปื้อนไปในน้ำได้เหมือนกันนะครับก็เลยบอกว่าขอให้ประชาชนคนไหนก็ตามที่มีบัตรพลังงานครอบครองเก็บเอาไว้ให้ไกลๆตัวเลยฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะโอ้นี่ชาวบ้านเขาเอาไปแปะเอาไปเหน็บกันเป็นการแก้ปวดอาจารย์บอกว่าเอาไปไกลๆเลยฮะมีกัมมันตรังสีอันตรายกับสุขภาพนะครับ
ค่ะ อาจารย์ออสนี่ถึงขั้นลงทุนผ่าพิสูจน์ให้ดูเลยนะคะอย่างกับผ่าศพขนาดนั้นเลยอาจารย์ออสนี่ถ้าจำกันได้เคยออกมาให้ความเห็นเรื่องของกรณีตอนนั้นน่ะที่มีคนใช้แก๊สกระป๋องนะคะ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ย่างหมูกระทะแล้วเกิดระเบิดขึ้นมาอาจารย์ก็ให้คำตอบเรื่องนั้นไปนะคะทีนี้
ใช่แล้วก็เกิดใช่ฮะ